กิน มานี่ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฝ่ายการตลาดนะคะของบริษัทนิกรเทคโนการเกษตรนะเจ้าซุปเปอร์จัมโบ้360ดรนิกรนะคะก็ได้มาเยี่ยมสวนสตรอเบอรี่นะคะของคุณประสิทธิ์บ้านบ่อแก้วนะคะหรือเจ้าของร้านนะคะประสิทธิ์การเกษตรบ้านบ่อแก้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะกับคุณประสิทธิ์กันเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะรู้จักกับซุปเปอร์จัมโบ้ดรนิกรได้อย่างไรเจ้า
ครับ อ๋อผมฟังสถานีวิทยุ FM อะครับ
เจ้า
จากนั้นผมก็เป็นร้านขายอยู่แล้วครับก็เลยติดต่อมาเป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็พอจำหน่ายปุ๊บก็เลยเอามาใช้กับสตรอเบอรี่ของตัวเอง
ครับของสวนผมตัวครับ
อ๋อค่ะ
แต่ชัดเจนครับ
ค่ะมีเนื้อที่ของสวนสตรอเบอรี่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
ครับ ส่วนตัวผมนี่ ปลูกสตรอเบอรี่200,000ต้นก็ประมาณ20 ไร่อะครับ
ประมาณ20ไร่นะคะกับสวนสตรอเบอรี่นะคะ 200,000 ต้นตัวกันนะเจ้า
ครับผม ครับ ครับ
รู้สึกประทับใจอย่างไรคะกับการใช้ซุปเปอร์จัมโบ้360ดรนิกรเจ้า
ครับ งามใช้ได้ทุกช่วงครับช่วงปลูกใหม่พ่นกับต้นใหญ่ไวโตไวดีครับสมบูรณ์ทั้งต้นก่อใบนะครับแต่ก่อแตกใบดีช่วงดอกหน่วยก็ช่วงขยายหน่วยก็พ่นแล้วใหญ่ไวครับสีสันอัปเกรด น้ำหนักครับผมไส้บะกวงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วระหว่างก่อนที่จะมาใช้ซูเปอร์จัมโบ้360ดรนิกรกับตอนนี้นะคะใช้ซูเปอร์จัมโบ้360ของดรนิกรนะคะมีความแตกต่างกันอย่างไรห้องเจ้า
ผลผลิตต่อไร่ครับผมต่างกันมากเลยครับแล้วก็ไซส์ขนาดสีสันครับ
ค่ะ
ความตลาดความต้องการของแม่ค้าตลาดด้วยครับผม
ค่ะ
ซึ่งซุปเปอร์จัมโบ้ตอบโจทย์ตรงนี้เลยครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะสร้างผลผลิตนะคะให้กับเกษตรกรนะคะชาวสวนสตรอเบอรี่ตัวนะเจ้าแล้วก็ตอนส่งไปให้คุณลูกค้านะคะอันนี้มีการจะส่งให้คุณลูกค้าตัวแม่งกะเจ้า
ครับ ครับแม่นครับ
อันนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยยืดอายุการจะส่งให้ไปถึงมือลูกค้าได้ก็เจ้า
ยืดอายุแม่นครับยืดอายุสีเพราะว่าไปถึงปลายทางแล้วสีมันยังบะแดงเกินบะเละครับเนาะบะแฉะบะเละครับผมซึ่งมันทำให้ราคาแม่ค้าบะกดราคาเฮาครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
อยากจะให้คุณประสิทธิ์นะคะลองอู้ถึงความประทับใจนะคะกับซุปเปอร์จัมโบ้นะคะของดรนิกรเจ้า
ครับในส่วนตัวผมปลูกหอมกระเทียมด้วยเนาะผมก็พ่นกู้พืชเลยครับสตรอเบอรี่ตัวหอมก็เร่งให้ต้นหัว อย่างใหญ่สมบูรณ์หมดเลยครับสตรอเบอรี่ก็ พ่นก็ต้นงามดอกใบสมบูรณ์แต่ก่อดีครับเรื่องขยายหน่วยก็ แบบทันใจดีครับ
อืมนะคะ
ครับขยายหน่วยได้ไซส์ครับเพราะว่าเราได้ไซส์เราได้น้ำหนักได้ราคาไหมนะครับ ครับถ้าปลูกแล้วไซส์บ่โตลูกบ่โตนี่คือผลผลิตต่อไร่น้อยๆเขาก็จะได้เงินน้อยไหมครับ
โอเคค่ะ
ครับตรงนี้ครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะนำซูเปอร์จัมโบ้360 ของดรนิกรนะคะ ไปใช้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะสตรอเบอรี่นะคะ กระเทียมนะคะ หรือว่าพืชผลทางการเกษตรอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ แม้กระทั่งตอนนี้นะคะ เข้าสู่เดือนมีนาคมแล้วนะคะ เข้าสู่กลางเดือนแล้วนะคะ อุณหภูมินะคะ เริ่มสูงขึ้นนะคะ อากาศร้อนขึ้นนะคะ แต่ก็ยังสามารถที่จะสร้างผลผลิตนะคะสตรอเบอรี่นะคะให้กับสร้างรายได้ตัวนะคะให้กับเกษตรกรนะคะ ชาวสวนสตรอเบอรี่นะคะ นะคะ เนื้อแน่นนะคะ ข้างในเนื้อหมักลวงนะเจ้าเนื้อแน่นนะคะน้ำหนักดีนะคะ
แน่นน้ำหนักดีครับ ครับผม
เดี๋ยวเรามาลองดูอีกลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ความที่เรามีตัว ฟาซิโนไลท์นะเจ้า อันนี้ก็จะทำให้
อ๋อ
ดูผิดรูปนะคะ แต่ว่ามันสร้างความจัมโบ้ได้อยู่นะเจ้า เดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะ
อืม
อันนี้ฝากถือไว้ก่อนนะคะ เนื้อแน่นนะคะ แต่ว่าอันนี้ถึงแม้ว่าจะขาวนะคะ
ใช้ส่วนเลยเนาะ
แต่ก็ยังมีรสชาติที่หวานแล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็สามารถส่งลูกค้าได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูไซส์นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ประมาณ 5.5 เซนติเมตรนะคะ ไซส์ใหญ่สุดนะคะ แล้วก็รองลงมานะคะ 3.5 เซนนะคะ ก็ถือว่ายังจัมโบ้ได้อีกนะคะเนาะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็น ประสิทธิภาพนะคะของซูเปอร์จัมโบ้360 ดร.นิกรนะเจ้า นะคะฝากถึงเกษตรกรนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่สนใจนะคะในซูเปอร์จัมโบ้360 ดร.นิกรนะคะ มีอย่างอยากจะฝากถึงเกษตรกรท่านอื่นก็คะ
ครับ ถ้าพ่นแล้วให้คือต้นงามสมบูรณ์ดอกแล้วก็ลูกได้ไซส์แบบรวดเร็วทันใจต้องซูเปอร์จัมโบ้ผมผิดหวังเรื่องน้ำหนักสีสันเกรดเปอร์ครับได้หมดเลย
ค่ะ ฝากเบอร์ไว้เลยเจ้า
081 ครับ 8835876 ครับผม
เป็นลูกค้าสายบ่อแก้วสายสะเมิงนะคะอำเภอกัลยาณิวัฒนานะคะ
ครับ
หรือว่าอำเภอใกล้เคียงนะคะ ถ้าสนใจนะคะในซูเปอร์จัมโบ้360 ของดร.นิกรนะคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ที่ร้านประสิทธิ์การเกษตรนะคะ บ้านบ่อแก้วนะคะ ขอเบอร์ติดต่ออีกทีนึงค่ะ
081 ครับ 8835876
ค่ะ วันนี้นะคะก็ตัวแทนนะคะ
ครับ
จากบริษัทนิกรเทคโนการเกษตรนะคะ ก็ต้องขอลานะคะ ไปในวันนี้ก่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ